สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกมมือถือ อ่า Legend of Ninja นะครับผมก็เป็นเกมแนว อะไรดี RPG อะไรช่วงทำช่วงทำนองนี้นะครับผมวันนี้อะไรเนี่ย Animation เปิดนะฮะเดี๋ยวลองดูคืออะไร อ๋อมีโชว์ Animation ได้ด้วยนะชับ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 อ่ะดูไปขำๆมาครับ อืมนี่ไง อ่าตอนแรกเปิดมาก็นึกว่าจะเล่นเหมือนนันนี้นะครับผมก็เป็นแบบคล้ายๆเรียกอะไรดีวะ turn-based แล้วกันนะก็ไม่ถึง turn-based นะ อ่ะช่างมันเดี๋ยวไปดูกันว่ามันคืออะไร นะครับ เป็นไง Legend of Ninja โอเคประมาณนี้ ไปไปดูภายในเกมกันนะครับผม นี่มาแล้วนะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ ก็มีภาษาไทยด้วยนะครับเล่นไม่ยากแน่นอน นะครับผม <coughs> ตัวเกมครับง่ายๆครับเรามีหน้าที่แค่ อ่า เล่นตาม quest ก็ได้นะเออหรือออกรบตรงนี้ครับผมนี่ออกรบครับ ก็จะเข้าเลยสู่ เนื้อเรื่องนะครับมันจะเป็นด่านๆคล้ายๆเดินเดินนะ อย่างเช่นเราเดินมาตรงนี้ ชึบเห็นไหมก็จะมีท้าสู้บ้างก็จะมีการแนะนำเลเวลไม่ไหวแล้วก็ออกครับผมปุ๊บอ่ะอันนี้พอได้เห็นไหม อันนี้เราจะมากำจัดไปแล้วเราก็จะไม่ต้องไปอันนี้อย่างเช่นปุ๊บเนี่ยอันนี้พอได้ พอไหว อ่าแล้วก็อันนี้ พอได้เขียวๆง่ายคือจิ้มจิ้มจิ้มไปคือเขียวๆพอได้ นะครับผมหรือ เล่นตาม quest ที่เขาแนะนำแบบนี้เห็นไหมครับสำรวจพื้นที่ใหญ่ สามเปอร์เซ็นต์ มันก็จะจิ้ม มาให้เราแบบเนี้ยแล้วก็กดท้าดวลไป อ่านะครับผมส่วนการเล่นก็คือเราจัดทีมครับจัดทีมแบบโง่ๆเลยก็คือมีแค่สี่ทีมนะครับเอาเข้าทันทีครับง่ายสุด <laughs> ง่ายไหม อ่ะเอาออกไปก่อนก็เข้าทันทีมันก็จะเรียงเรียงเซตที่ดีที่สุดให้นะเพราะว่ามันมีแค่สี่ตัว จัดไปออกได้เลยครับผมตัวเกมมี speed สองนะครับมีข้ามการต่อสู้ด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ข้ามนะแล้วก็มีอัตโนมัติให้เห็นไหม ตัวเกมจะ auto ให้ครับผม จะ auto เป็นแบบ turn คนอะ turn ใครเร็วกว่าก็จะตามนั้นแล้วเป็นที่ให้กด skill ครับแบบนี้ พายุสลาตันนะครับผมและอันนี้ส่วนนี้เป็นคล้ายๆท่าใหญ่ นะครับกดไป ยังไงนี่ ยิงกันแบบนอกโลกเลยทีเดียวเชียว อะไรทำนองนี้นะฮะ เฮ้ยมีกบมาด้วย อ่ะ ง่ายไหม <laughs> เออกด auto ไปเลยก็ได้จริงๆแล้วนะครับผม ก็นี่ครับตัวเกมมีหน้าที่เรามีหน้าที่เอาง่ายๆเลยมีหน้าที่ทำแค่ ทำให้ตัวละครเก่งนะครับ แล้วก็ปล่อย เลเวลปล่อย auto ไปเลยก็ได้นะครับผม นะง่ายๆอ่ะประมาณนี้ อันนี้ดูกันอีกรอบแล้วกัน ชึบๆแบบเร็วๆ เซมบงซากุระก็มานะครับผมชื่อเพิ่งเพิ่งอ่านเจอ อะไรอะเซ่นี่ยิงมันอยู่นอกโลก ปื้มมาให้ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ ทำนองนี้เรามาดูระบบอื่นๆต่อกันดีกว่านะครับ ตัวเกมมันไม่ได้ยากอะไรมากมายอยู่แล้วนะฮะ อ่ะ นะครับ ดูระบบอื่นๆต่อกันเลยแล้วกันนะครับผม เราเริ่มจากอันนี้ พวกนี้มันจะมีพวก ขุดขุมทรัพย์นะฮะ คล้ายๆมันคือรางวัลหรือกาชาเนี่ยมันไปเปิดสิบ อ่ะ เราลองเปิดกันแล้วกัน ชึบ คิดว่าน่าจะเป็นกาชาแหละ อ่ะ เปิดดูสิ ใช่ไหม ตัวขุมทรัพย์เนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่กาชาปะวะ อ่ะ ทำนองนี้ละกันนะ ต่อมาคือบอทใช้บอทนะครับผม ก็คือเหมือนประมาณว่า <coughs> บอทนั่นแหละ คือปิดเกมไปปั๊บ มันก็จะบอทให้เรา อ่า แล้วก็มารับรางวัลนะผม กดกดกดไป ปึ้งปึ้งปึ้งของรางวัลนู่นนั่นนี่ อัปเกรด เพราะว่าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผม นี่ แล้วก็มีระบบมาใหม่ด้วย อะไรเนี่ย ล็อบบี้ประกาศจับก็มานะครับผม ก็คือเหมือนท้าดวลใช่ไหม โอเค ก็ตามนี้นะครับ ท้าดวลบอสนั่นแหละ ไม่มีอะไร <coughs> นะครับ ด่านแนะนำของผมนี่ก็มีประมาณว่า เออ แนะนำด่านนี้นะ อะไรอย่างนี้ ถ้าใครไม่รู้จะไปไหน นะครับ หรือก็กดตรงนี้ก็ได้ เออ นะครับผม ท้าดวลนะครับผมเนี่ยมันมีเยอะเลยระบบที่ยังไม่เปิดนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน จิตกล้าก่อนละกันนะครับผม <coughs> อัญเชิญจิตกล้านี่ เราสามารถกดออกรบปุ๊บ ไปสู้กับ เขาได้นะครับผม
命の価値とは何だ。
<coughs> นะก็ สู้ไม่ได้หรอกนะครับ ดูดูแล้วเห็นไหม <laughs> ก็อย่าเปิดมั่วซั่วนะ อันนี้เปิดให้ดูเฉยๆ ไม่มีอะไร <coughs> มันก็จะเข้าพัฒนาสู่ตัวตัวละครนะโอเคทีนี้ ด้านนี้ก็คงจะมีเหมือนกันนะครับผมทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ท้าดวล นะครับออกไปก่อน เนี่ยมีเต็มเลย ท้าดวลนะครับนี่ก็จะมีหอคอยนะครับเหมือนเกมอื่นๆนะเปิดห้าสิบสองกันเลยทีเดียวเชียว ลานอะไรเนี่ย <coughs> ลานประลองครับผมมาจัดให้ดูเลยนะกัน เข้าทันทีเพื่อนมีอยู่แค่นี้จะเอาอะไรเยอะแยะ อ่า นี่แล้วกันครับผมจัดไป เข้าพื้นที่ลุย ไม่ต้องพูดถึงครับมันออโต้อยู่แล้วนะครับผมใครเก่งกว่าก็ชนะไปแค่นั้นเองเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนี้มันก็ถึก โดนก่อนนะพี่น้อง อืมหน้าไหม้แน่นอน ถึงตาเราแล้วยังไม่ใช่ <coughs> หวดไปนั่นแหละ เอาไปกินไอ้หนู เออมอยไปสิครับ เราหรือมันวะเนี่ย มอยสิครับ อ้าวเรามอยมอยไปตัวแล้วพี่น้อง ตัวเขาเยอะกว่าเนาะ <coughs> สู้มัน ดีมาก ดีมากเออ โดนอีกแล้ว ถ้าจะเจ๊งนะฮะตามนั้น จะตายแล้ว เออเรียบร้อยครับผม อ่ะทำนองนี้นะฮะ <laughs> แพ้ครับผม <coughs> ก็ต้องไปอัพตัวละครให้มัน เก่งกว่านี้แล้วกัน อืม ก็สู้นานเหมือนกันนะเนี่ยเกือบสิบสองยกเลยโอเคตามนี้เข้ามาให้ดูคร่าวๆนะฮะ ทีนี้ ระบบอื่นมีอะไรบ้าง นามประลองไปอ่ะลืม นามประลอง ไปแล้วนะครับผมก็มีรางวัลนะก็มี <coughs> ร้านค้านะครับให้แบบ เลือกสรรเลือกช็อปได้เต็มที่ นะครับแล้วก็ลานประกาศจับเมื่อกี้ก็ให้ดูไปแล้วเนาะ หอวิรชนบททดสอบมีอะไรเยอะแยะดันเจียน นะครับอันนี้คือเป็นพวกดันลงมาหาของมานู่นมานี่ตลอดนะครับก็ ลองมาเล่นกันดูตรงนี้นะครับผม ส่วนด้านซ้ายมือเรามีตั้งแต่เราไล่เป็นจิตแห่ง นินจานะครับเราก็อัพเก่งกาจ เริ่มเก่งกาจ อัพมันไปเลยเยอะๆ นะครับผม ต่อมาก็คือเป็นอุปกรณ์นะครับเราไล่ไปแล้วกันอย่างง่ายๆ นะมันสามารถอัพ อัพได้นะครับ แต่ว่าต้องไม่อัพอีกทีหนึ่ง นะครับผม ผมไม่รู้พัฒนายังไงนะครับ ดูแค่ว่า มัน พัฒนาตรงตรงเนี้ยตรงตรงตรงฮีโร่นะครับผม อย่างเช่นในกดเข้าไปใช่ไหมครับ เราจะพัฒนาตรงนี้เรากดเลยตึม นะครับอันดับแรกคืออัพเลเวลก่อน <coughs> มันเต็มก่อนพรสวรรค์อันนี้คือหาของมา มาครับผมหาของมาแล้วก็เปิดนะมันก็จะเป็นมันก็จะบวกพรสวรรค์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะอัพดาวก็ต้องหาเศษตัวละครมานะครับผมในอุปกรณ์ฮะที่บอกไปเมื่อกี้กดตีบวกไปเลย บึมบัมไปเลยบึมบัมบึมบัมเนี่ยแค่เนี้ย อัพเกรดตัวละครแบบง่ายๆ <coughs> นี่เพิ่มความสามารถ ให้กับตัวละครนะฮะ นี่ไง เจ๋วไหมล่ะ แต่พัฒนาตรงอาวุธเมื่อกี้เดี๋ยวผมไปลองดูแล้วกัน โอเคนี่ก็ถึงขีดสุดของตัวละครแล้วมันจะไม่มันจะไม่เกินเวลเราน่าจะใช่ อ่านี่ดูครับผมความสามารถนะครับรูปลักษณ์ก็คือคอสตูม อย่างเฟี้ยว ผูกมัดครับผมมันจะมีคล้ายๆแบบว่า อ่าตัวละครเนี้ยมันผูกมัดกับใครบ้างแล้วเปิดใช้ครับผมเราก็จะได้ค่าโบนัส เพิ่มเติม อะไรทำนองนี้แล้วส่วนตัวละครทั้งหมดครับผมนี่ก็จะไปมืดๆนะฮะ อะไรเรายังไม่มีก็จะมืดๆวันนี้ก็คือตัวละครเพียบเลยนะครับไม่ได้น้อย จนเกินไป นะครับผม <coughs> นี่เซตคู่พัฒนาคืออะไร ก็เป็นทับแนะนำแล้วกัน <laughs> ง่ายๆนะครับมีอะไรอีกไหม มีเพิ่มเติมตรงนี้ก็คือความสำเร็จนะมีตรา มีนั่นมีนี่เอามารับกันด้วยนะครับ แบบนี้เลย โอเคแล้วก็จดหมายในนั้นนี่ นะฮะอ่ะด้านนี้ครับผมก็เป็นเทพมายา อัน <coughs> นี้คือใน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 เกมละอ่ะเปิดใช้นะฮะหรือจะทำการ นี่เรากดอัพไปเลยปุ๊บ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  ไม่พอฮะ หาที่นี่จากไหนครับนี่ตามนี้ <coughs> อัพขั้นไปแล้วก็อัญเชิญอันนี้ก็คือเป็น
つまないね、
อ๋อนี่กาชาตรงนี้นี่หว่าแล้วอันเมื่อกี้แค่สมบัติก็งอกงอกงอกหงอย
この世界。
อัญเชิญ นี่เรามีพอดี
つまないね、この世
อืม อัญเชิญตรงนี้แล้วกันว้าว
おさらばだ。
นี่ไง ตัวละครเพียบ
久しぶりね。
เอาเซ่
元気にして。
เอส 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 เว้ยอ๋อ โอเคมามา เดี๋ยวไปเลย เปิดอีกทีนึงเติม
つまないね、この世界。つまないね、この世界。
ได้เป็นนี่มา นี่ดันไป
しがないね、
เอาไม่มีเปิดได้อีก
この世界。
ประมาณนี้แล้วกันนะผม อ่า ทีนี้เราเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ตรงนี้ก็คือมีส่งตัวนินจาด้วยก็ต้องรอเปิดนะ เกิดใหม่อีก โอ้โห ระบบเยอะแยะ นะครับผม ตรงนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกัน นะครับ โหมดจำกัดเวลานู่นนั่นนี่เห็นไหมครับ เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะ อัพก่อน เอาตัวละครใส่ก่อน อัพใครดีวะ เอส เอส อันนี้เป็นสายอะไรอะ สายฮิลสินะ ธนูฮิลดาบโล่ นี่ต้องแทง แล้วทำไมไปอยู่ด้านหลัง ธนู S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  ตรงนี้ X กว่า อ่ะ อัพนี่ก่อนเลยแล้วกันนะผม ตึมตึมตึม ตามด้วยพรสวรรค์เห็นไหมฮะ ปุ๊บ ซ้อมเลยพรสวรรค์เลย อัพขึ้นนะฮะ อ่ะ หมดแล้ว ก็ต้องไปหาเพิ่มมา อุปกรณ์ ใส่ก่อนนี่ เราออโต้เลย <coughs> แล้วก็ใส่ ปั๊บ ปั๊บ แบบนี้เพิ่มความเก่งกาจ นะครับ ใครอีก นะ น้องคนนี้แล้วกัน เพราะเราจะต้องแทนครับผม น้องคนนี้เก่งกว่า อัพไป อัพไป เต็มแล้ว อัพขั้นด้วย นี่เรา อุปกรณ์ ใส่ด้วย Very good โอเค ทีนี้เรา ทำยังไงล่ะ <coughs> หาด่วนได้มา มาเด้ มาเด้ ปรับทีมก่อนเลยแล้วกันนะผม
久しぶりね。
เอาออก
元気にしてた？
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดทีมก่อนนี่โลไปอยู่ด้านหน้าสิน้อง ฮึบ ตามด้วย
俺一人で十分だ。
เน่
出し物が終わって
ภาพเลยด้านหลัง นักเวทใช่ไหม
久しぶりね。元気にして。
ตามด้วยนักโนนี่
これが正義の力です。
น่าจะเวิร์ก โอเค พร้อมออกรบ ผมจัดแบบโมโห โมโห เมื่อกี้แพ้ ลองลบหมื่นเดียวยังแพ้เลยบ้าบอ มาอีกทีเด้ ไอ้หนู
久しぶりね。
เอา
元気にしてた？
จัดใหม่ครับผม จัดใหม่ โลอยู่ข้างหน้าเพื่อน เออ ไปแทงเขาสิ
俺一人で十分だ。
อ่า นี่ ซอช
これが正義の力です。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
が終わってしぶりね。
ปึ๊บ ไปเลยครับผม
元気にしてた？
มาอีกสักหนึ่งรอบ รอบนี้พี่จัดมาดี หรือเปล่า <coughs> โจมตีมัน นั่นแหละ โดนอีกแล้ว เราโดนก่อนตลอดเลยเว้ย ฟาดฟาดโอ้ฟันไม่เข้าอ่ะ ตูม อ้าว เข้านี่ว่า เรา เรียบร้อยครับผม <laughs> มีตัวละครใหม่มา ทุกอย่างเปลี่ยนนะฮะอ่ะ อะไรทำนองนี้แล้วกันนะครับผมก็ก็ไปลองเล่นดูนะครับจัดทีมที่ดีที่สุดลงไป นะฮะ โอเคตรงนี้มีอะไรบ้างก็มีพวกแพ็กเกจนู่นนั่นนี่ครับของรางวัลนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรเยอะแยะ นะครับ อีเวนต์จำกัดเวลาใช่ไหมอันนี้คืออะไร สายเติมตังค์นั่นเอง ฉลองเปิดเซิร์ฟ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะ <coughs> หมดยัง อ่ะนี่ครับผมก็เป็น อ่าตัวละครเรานั่นแหละ เนี่ยจิ้มจิ้มแบบมั่วๆนะครับบอกในเรื่องของระบบทีมเรานั่นเองนะครับแล้วก็พวก ตั้งค่านะครับตั้งค่ามีแค่นี้ บ้าบอ นะฮะอ่ะจริงๆมันจะมีเปิดเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมีกิลมีขี้เหมืองแร่มีหอวิทยาชนโอ้มันเยอะนะฮะแบบ ลองไปเล่นดูแล้วกันยันเจ็ดสิบนู่นเลย นะครับผมยังไงวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Legend of Ninja นะครับฝากใครที่ชอบไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับ ไปละ